สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเทปหนึ่งครับกับช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีครับผมหนุ่มเสรภูมิครับ วันนี้มี ประเด็นจะมาคุย เรื่องที่ อยากคุย <laughs> ต้องบอกว่าเรื่องที่อยากคุย หลายคนมาคอมเมนต์ในช่อง บอกว่า ให้ทำคลิปบ่อยๆหน่อย เอามาพูดมาคุยกัน ให้พี่น้องได้หูตาสว่างกันหน่อย ผมเข้ามาอยู่ในแวดวงของ การเมือง เข้าไปทำมวลชนเข้ามาอยู่สถานีวิทยุ เกี่ยวกับอุดมการณ์เนี่ย ประมาณปี 50เนี่ย 2550 ประมาณนั้นน่ะ แต่ก่อนผมก็จัดเพลงลูกทุ่ง ตามสถานีต่างๆและเข้ามาดำเนินรายการสถานีวิทยุชุมชนคนแท็กซี่ ก็ได้มาทำงานเต็มตัวในปี 50 51 นะครับ ก็ได้มารู้จักแวดวงการเมืองพอสมควรในเรื่องการที่จะ ทำงาน เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสนั่งคุยกับ คนที่อยู่ต่างแดน นะ หนุ่มโคราช นั่งคุยกัน เพราะอาจจะทำคลิป2คนนะครับพูดคุยกันคือเราเนี่ยจะไม่มีสคริปต์ในการพูดคุย นะ แต่เรา คุยกันด้วยประสบการณ์ที่ ผ่านมากับชีวิต นะครับมันอยู่ในหัวสมองมันอยู่ใน memory ของ สมองแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นผ่านมาเนี่ยนะฮะมันอยู่กับตัวเราเพราะเราเป็นคนปฏิบัติเองนะครับ ก็คุยกันอยู่นะครับ วันนี้ขอประเด็นหนึ่งนะครับที่ มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ก็คือเรื่อง เกี่ยวพัน ระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านนายกทักษิณชินวัตร และอดีต นายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งก็คือ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ก็ ตอนนี้ก็จับมาเป็นประเด็น แต่เป็นประเด็นหนักที่สุดก็คือตอนนี้ครับ หลายๆสำนัก หลายๆ ช่องครับ หรือกูรูฝ่ายเขาเรียกว่า ฝ่ายการเงินผู้รอบรู้ ในด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยครับออกมาโวยวายออกมาพูดกัน นะฮะ ว่าเศรษฐกิจไม่ดี ที่สำคัญที่สุดครับ ก็โยงบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่มีฝีมือ คือต้องเข้าใจนะครับว่า รัฐบาลประยุทธ์เนี่ย ครองอำนาจมา 8-9 ปีครับ ในช่วงนั้นครับ เศรษฐกิจถดถอยมาตลอด ถดถอยลงมาจริงๆครับ นะ แล้วจนมีการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร แล้วได้นายกเศรษฐาทวีสินมาเป็นนายกรัฐมนตรี หลายคนก็แหกปากบอกว่ารอได้รอได้ครับ8 ปี8 เดือน9 เดือน10 เดือนนี่รอได้อย่าเพิ่งตั้งรัฐบาล รอได้ นะ แต่ตอนนี้ครับกลุ่มที่บอกรอได้ ออกมาโวยวาย ว่าเศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลไม่มีฝีมือผมถามเนี่ย ขนาด พรรคเพื่อไทยจับไม้จับมือกับกลุ่ม คือ กลุ่มเก่าเองเนี่ยฮะ พูดง่ายๆกลุ่มที่มาบริหารงานใหม่ตอนนี้ครับ ก็ผสมผสานกับพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นเฮด เพื่อจะมากอบกู้ ประเด็นหนึ่งครับ ที่มันยังไม่ดีขึ้น ในระบบพื้นฐานจริงๆครับงบประมาณของ ปีนี้ครับยังไม่ออกเลยครับ ยังใช้ไม่ได้เลย ปลายรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาครับ อย่าลืมว่ารัฐบาลเศรษฐายังไม่ได้ใช้งบสักบาทเลยนะ แต่ว่า ฝ่ายค้านเองก็บอกว่านโยบายนั้นก็จะโกงนโยบายนี้ก็จะกินกับ ปัดแข้งปัดขาอยู่นั่นแหละ เป็นไงล่ะครับทีนี้ครับ เศรษฐกิจไม่เดิน เศรษฐกิจไม่พุ่ง GDP ก็ไม่ขึ้น นะฮะ แทบจะติดลบอยู่แล้วนะครับ เศรษฐาเองก็พยายามนะฮะ พยายามที่จะดึงนักลงทุน ที่ไม่ได้อยู่ในโครงการนโยบายนะ ดึงนักลงทุนใหญ่ๆมาลงทุนในบ้านเมืองเรา พยายามคิดโครงการ นะไม่ว่าจะเป็นแลนด์บริดจ์ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆนะครับที่จะนำเงินภายนอกเข้ามาเสริม อะไรครับเสริมงบประมาณประจำปีของรัฐบาลครับ แต่พวกคุณไม่ใช่เหรอครับ ที่ห้ามเขาทำ อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดผล พวกคุณไม่พูด พวกคุณก็เอานักวิพากษ์วิจารณ์ครับ มันไม่ใช่กูรูครับ ไอ้พวกนั้นน่ะเป็นพวกกูรู้ กูรู้ทุกเรื่องไง นะฮะ รู้ทุกเรื่องว่าใครจะทำอะไรใครจะเปลี่ยนรัฐบาลยังไงคนนั้นคนนี้มีดีลยังไงกูรู้ทุกเรื่อง นะ ไปจับตาสีตาสาออกมาออกรายการครับ พูดถูกมั่งผิดมั่งครับเดาผิดซะส่วนมากครับ ให้เครดิต คนพูดเก่ง คนพูดดี แต่หาสาระไม่ได้ครับ มโนว่ามันต้องเกิดอย่างนั้นมันต้องเกิดอย่างนี้ครับกี่ครั้งกี่หนล่ะครับออกรายการใหญ่ๆออกรายการดังๆ นะฮะ วิพากษ์วิจารณ์ผิดแล้วก็ไม่รับผิดชอบครับ ผมถามนะกฎหมายนะฮะ กฎหมาย เอาความเท็จเอาความไม่ถูกต้องเข้าไปในคอมพิวเตอร์เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ยังผิดกฎหมายเลย แต่พวกหาเหวนักวิชาการคนพ่อคนแม่พวกนี้ เนี่ย ไปออกรายการวิพากษ์วิจารณ์โอ้ยครับ เอามโนของตัวเองมาพูด เอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมาพูด เอาคนที่ตัวเองไม่ชอบมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในหน้าสื่อนี่ครับ ผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกครับ และช่องทีวีใหญ่ๆดังๆเนี่ยครับไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับเอาพวกห่าเหวพวกนี้ไปออกรายการ ผมเนี่ยอยู่กับชาวบ้าน เข้าหาพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าผมเป็นนักขาย ผมเป็นคนขายปุ๋ย ผมเป็นคนขายสินค้า กับรากหญ้าครับผมรู้ครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาขายข้าวนาปรัง ตันละกิโลละ5 บาท เศรษฐามาเป็นนายกรัฐมนตรี ยังไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเลยครับนโยบายอะไรต่างๆนี่ก็ยังไม่ได้ลงพื้นที่อะไรเลย ข้าวขึ้นไป10 กว่าบาทแล้ว มึงไปแหกหัวแหกตาดูที่ว่าอะไรมันเกิดขึ้น ยางกิโลละ50 บาท พี่น้องเกษตรกรเริ่มจะกระเตื้องมีรายได้ขึ้นมา แต่พวกมึงไม่เคยคิดเลยไม่เคยไปตามดูด้วยอะไรมันเกิดขึ้นครับ ไปดูดิครับ ผลผลิตการเกษตรมันดีขึ้น นี่คือเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพื้นฐาน ในเมื่อพี่น้องประชาชนเขามีรายได้ ขายสินค้าเกษตรมีราคาเขาก็มีเงินที่จะไปจับจ่าย ไปซื้อของ คนประมาณ 50% 60% เป็นคนพวกนี้ครับ อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนรวยเขาไม่ค่อยซื้อกันหรอก นี่นะ การที่จะปรับตัวเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนี่ มันต้องรอเวลาหน่อยครับ มันไม่ใช่แม่มดเนี่ย ที่จะเอาหางไม้กวาดไปชิ้นนั้นชิ้นนี้แหละมัน สำเร็จเลยครับ คือคุณทำประเทศชาติบอบช้ำมานานครับ และจะให้มาแก้วันสองวันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมเชื่อนะครับ ระดับคนที่ขาย นะบริหารหมู่บ้าน ต้องบอกว่าอันดับต้นๆของประเทศเนี่ย เขาจะไม่มีความคิดทำธุรกิจ นำพาประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้เลยหรือครับ ผมเชื่อครับ ท่านเห็นไหมล่ะครับ อย่าง CP อย่างเงี้ยเขาคิดมาเนี่ยครับ เขาคิดมาแต่ละอย่าง เข้าไปอยู่ในเซเว่น เข้าไปอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาเนี่ยครับ เขาทำได้ เพราะเขามีกำลังเขามีความคิดเนี่ย เราต้องแยกให้ออก อันไหนที่ยอมรับได้อันไหนที่ยอมรับในความคิดเขาได้ครับ เราต้องยอมครับ แต่ปรากฏว่าบ้านเราทุกวันนี้ครับ ที่เขาบอกสื่อเลือกข้างมันถูกต้องนะครับ ผมเป็นสื่อในช่องนี้ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดนะครับแต่พวกคุณบางคนเนี่ย ไปใช้ รัฐวิสาหกิจ ที่สนับสนุนโดยงบประมาณของรัฐบาลด้วยซ้ำไป ไปด่ารัฐบาล ไม่เคยถามเลยบอกว่าเศรษฐกิจมันจะดียังไง รัฐบาลก็ทำอะไรบ้าง ชาวไร่ชาวนามีรายได้เพิ่มหรือไม่ ชาวไร่ชาวสวนเขามีรายได้เพิ่มหรือไม่ครับไม่เคยพูด นะ มันเป็นกระบวนการไงถ้าพวกคุณไม่ชอบพวกคุณก็ด่า ถ้า พวกคุณชอบพวกคุณก็ชม ถือหาง ยุยงส่งเสริม ผมไม่เห็นมีสาระอะไรเลยครับ เอาผัวเมียมาด่ากันในช่อง เอาคนไม่ถูกกันทะเลาะกันครับ จับตรงนั้นทีจับตรงนี้ที ข่าวไหนดังก็ไปโยงมาครับ ตัดสินกันที่หน้าจอเลยครับศาลไม่ต้องตัดสินตำรวจไม่ต้องตัดสิน นี่คือสื่อไทยครับ สื่อที่เลวทรามมากตอนนี้ครับ สันดานครับ เคยเอาอำนาจเคยเอาช่องเคยเอาแบรนด์เนมไปทำมาหากิน หากินกับโฆษณาไม่ได้ก็หากินกับหน่วยงาน หากินกับตัวบุคคล ช่องไหนก็แล้วแต่ครับออกมาพูดได้เลย กล้าสาบานหรือเปล่าครับ ว่าไม่เคยรับเงินรับทองนะครับออกมาเลยครับ นะฮะ ถึงจะไม่มีเอกสารก็เชื่อได้ว่า แม่งแทบทุกตัวบอกเลยแทบทุกตัว นะฮะ ออกไปทีทุกวันนี้ค่ารถค่าน้ำมัน ค่าเปิดหูเปิดตาบรรณาธิการด้วยนะ ไม่ใช่ไปแล้วเขาจะมาออกที่ช่องได้นะครับ มันต้องมีเงิน มันไม่สามารถระบุได้ไง เพราะมันรับทุกช่องไง มันรับทุกช่อง มันไม่เหมือนสื่อเล็กๆอย่างพวกผม พวกผมไม่ต้องรับทำเองก็ได้โทรศัพท์เครื่องเดียวพูดได้ ไม่ต้องเดินออกไปครับ โทรศัพท์ถามก็ได้ไม่เป็นไรครับ แต่พวกคุณต้องมีทีมงานออกไปต้องเลี้ยงบุคลากร แต่ว่าตอนนี้ครับ หน่วยงานของคุณเองครับ เอาไปทำมาหากินแบบนี้ครับ ที่บอกจรรยาบรรณของสื่อ หมดไปแล้วครับ พวกกูพวกมึงทั้งนั้นแหละไม่ต้องห่วงครับ นะเจ้าของสื่อ เข้าไปเล่นการเมืองเจ้าของสื่อไปเป็นสวเจ้าของสื่อไปทำงานการเมืองครับ ก็ต้องเอาใจต้องเอาอกเอาใจครับเพื่อได้มาซึ่งอำนาจหน้าที่ และตำแหน่งครับ ผมไม่ค่อยพูดนะครับเรื่องสื่อครับผมก็พอรู้ นะ ว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับ สังคมมันถึงเลวทรามอย่างนี้ เรื่องที่ไม่น่าไปตีก็ไปตี นะฮะ เรื่องไม่น่าไปถ่ายก็ไปถ่าย นี่คือสื่อบ้านเราครับ แล้วก็ยกฐานันดรตัวเองว่าตัวเองนี่เลิศเลอครับตัวเองเป็นสื่อเป็นฐานันดรสี่ครับ เป็นสันดานไปแล้วตอนนี้ครับ นานๆจะมาด่าเรื่องสื่อทีครับ นะ ถึงจะเป็นพวกเดียวกันครับก็รับไม่ได้ครับ เพราะว่าดูแล้วครับ อเนจอนาถใจเหลือเกินครับ สังคมมันเริ่มจะเละเทะมากขึ้นครับ สื่อในมือถือ สื่อที่โพสต์ง่ายๆ อย่ายกตัวเองว่าเป็นสื่อหลักเลยครับ หลักถ้าเปเดียวก็สื่อเลวนั่นแหละ นะฮะถ้าหลักนะ ถ้าหลักปักขี้เลวเลนเนี่ยฮะไอ้สื่อใหญ่ๆนี่ครับ ก็เลวนั่นแหละ บอกกันเลยครับ สันดานไม่แตกต่างกันหรอกครับนะสื่อใหญ่ยิ่งใช้ทุนเยอะครับยิ่งหาเงินเยอะ นะ ไม่รู้ได้มาแบบไหนไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าโฆษณาทุกวันนี้ก็ถดถอย แบรนด์ต่างๆเขาก็ถอยเขาก็ทำไปโซเชียลกันทั้งหมดแล้ว นะฮะคุณเอาเงินมาจากไหนมาเลี้ยงองค์กรล่ะครับก็หาเงินแบบนี้ไง เชียร์คนนั้นเชียร์คนนี้เชียร์พรรคนั้นพรรคนี้ไงถึงจะได้เงินไง ตัวเองไม่ได้เงิน กระแสไม่ได้ก็จบกันไปครับ หลายช่องที่ยุบตัวไป หลายสำนักครับที่ไปไม่ได้ครับ เขาอาจจะทำ ด้วยความจริงใจก็ได้ ไม่ใช่ว่าเขาบริหารไม่เป็นนะครับเพราะว่าเขาหาเงินไม่เป็นอย่างพวกสันดานพวกช่องใหญ่ๆไง สันดานพวกนี้ครับ ลบไม่ได้แล้วครับจนกว่ามันจะตาย จนกว่ามันจะเลิกครับ ร่ำรวยกันเป็นมหาศาลเห็นไหมนักข่าวทุกวันนี้ครับได้มาจากไหนล่ะครับ ไอคนที่บอกแน่ๆมันก็ยังติดคุกในการโกงมาเลย คนที่บอกว่ามันดังๆมันก็โกงมาไง ติดคุกติดตารางมาแล้วไง ชัดไหมล่ะครับและสังคมไปยกย่องว่าต้องไปเชื่อมันไง และพวกทำจริงๆไอ้พวกพูดจริงๆไม่ค่อยมีคนฟังหรอกครับ นะแต่พวกสันดานพวกนี้ครับ ไปชี้หน้าคนนั้นโกงคนนี้โกงครับมันติดคุกมาแล้ว เอาฝากไว้ตรงนี้แหละครับวันนี้ล่อกันเองฮะ ล่อสื่อกันเองแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ